สวัสดีค่ะ ติติลีโอวูดค่ะ วันนี้ติติมารับบทเป็นคุณครูนะคะ จะมาสอนเรื่องการคำนวณปริมาณไม้พื้นแบบ fix size โดยแบบ fix size ของเรานี่ก็คือไม้พื้นลามิเนตแล้วก็ไม้พื้น aqua ค่ะ เรามารู้จักกับรูปแบบการติดตั้งไม้พื้นแบบ fix size กันก่อนนะคะ รูปแบบที่หนึ่งก็คือรูปแบบการติดตั้งแบบก่ออิฐค่ะ หรือว่าแบบ center รูปแบบที่สองก็คือการติดตั้งแบบไหลหรือว่าแบบ random นะคะโดยรูปแบบการติดตั้งทั้งสองรูปแบบนะคะ มีความแตกต่างกัน รูปแบบการติดตั้งแบบที่หนึ่งแบบก่ออิฐหรือว่าแบบ center นี้นะคะ จะมีรูปแบบที่สวยงามสมมาตรแล้วก็ลงตัวค่ะ แต่ว่าปริมาณการใช้ไม้ของรูปแบบนี้จะเผื่อไว้อยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนรูปแบบถัดไปก็คือรูปแบบไหลหรือว่าแบบ random นี้นะคะ จะให้ความสวยงามแบบธรรมชาติ แล้วก็จะมีการเผื่อไม้ไว้อยู่ที่ประมาณแค่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ ค่ะ อ่ะ เรามาเข้าเรื่องของการคำนวณกันเลยดีกว่า การคำนวณหาปริมาณไม้พื้นแบบ fix size วันนี้ติติจะมายกตัวอย่างการคำนวณหาค่าไม้พื้นลามิเนตนะคะ โดยเราจะหาสองค่าด้วยกันก็คือหาจำนวนแถว แล้วก็หาจำนวนแผ่นหายังไงมาดูกันนะ อันนี้จะเป็นแปลนตัวอย่างที่ติติจะใช้ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องแรกกันเลยดีกว่า ห้องแรกคือห้องโถง มาตรฐานการวางไม้พื้น การติดตั้งไม้พื้นของเรานะคะ เราจะวางแนวขวางประตูแนวนี้นะ อันนี้คือแนวขวางประตู ห้องห้องโถงเนี้ยติติจะยกตัวอย่างการคำนวณแบบ center ก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาหาจำนวนแผ่นกันก่อนเลยดีกว่าจำนวนแผ่นหาได้ยังไง หาได้จากความยาวของห้องนี้ ห้องนี้ยาว หกจุดห้า เมตร หกจุดห้า เมตร เดี๋ยวเราเอามาแปลงเป็นมิลลิเมตร หกจุดห้า แปลงเป็นมิลลิเมตรได้เท่ากับ หกพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย ตั้งหารด้วยอะไร หารด้วยความยาวของไม้พื้นลามิเนตหนึ่งแผ่น ซึ่งความยาวนั้นก็คือ หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ หกพันห้าร้อย หาตั้งหารด้วย หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ จะได้เท่ากับ ห้าจุดสามเจ็ด ในการคำนวณหาค่าไม้พื้นแบบ center เนี้ย เราสามารถปัดเศษได้ทีละ ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นค่าเนี้ยเราก็จะปัดให้เป็น ห้าจุดห้า นะคะ อ่า ต่อไปเรามาหาจำนวนแถวว่าห้องเนี้ยเราจะใช้กี่แถวโดยเราจะเอานี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็คือความกว้าง สี่พันสองร้อย สี่พันสองร้อย เอามาแปลงเป็นมิลลิเมตรก็จะเป็น สี่พันสองร้อย สี่พันสองร้อย ตั้งหารด้วยอะไร หารด้วยความกว้างของไม้พื้นลามิเนตต่อหนึ่งแผ่น ความกว้างนั้นก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร ใส่ไปเลย หนึ่งร้อยเก้า สิบแปด อันนี้จะได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง ตัวนี้เราจะปัดยังไง ใน ในส่วนของการหาจำนวนแถวอะค่ะ เราไม่สามารถที่จะปัด ศูนย์จุดห้า ได้ เพราะว่าเราต้องวางเป็นแผ่นเต็ม เราก็เลยต้องปัดเป็น ยี่สิบสอง แผ่นค่ะ โอเค แนวนอนอย่างนี้เราได้ ห้าจุดห้า แผ่น ส่วนแนวแนวตั้งอย่างนี้เราได้ ยี่สิบสอง แผ่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอา ห้าจุดห้า คูณ ยี่สิบสอง คำตอบที่ได้ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แผ่นค่ะ ห้องโถงของเราจะใช้ไม้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แผ่นค่ะ เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ ค่ะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ